สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มาพบกับรัตน์จ๋าพาแซ่บค่ะทุกคน รัตน์จ๋าพาแซ่บ Channel เด้อจ้าพี่น้อง แจ่วบองคือเก่าค่ะพี่น้อง เผ็ดจี๊ดจ๊าดนะคะ ต้มยำปลานิลค่ะทุกคน พู้นนะ ไอห่วยห่วยเลยค่ะ ไงทวนๆเลยค่ะ ไงทวนๆ ต้มยำปลานิลนะคะ ผักเราก็นี่เลย ผักบุ้งจ้ะพี่น้อง ผักบุ้งสดนะคะ แล้วก็ลวกยอดบักอันฟักค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเลยเด้อจ้า เห็นบ่คะพี่น้องจ๋า อุ้ย ข้าวเจ้าเด้อค่ะพี่น้อง จี๊ดจ๊าด โอ้ย แซ่บ โล่งคอ เช้าเที่ยงพี่น้อง เช้าเที่ยงด้วยกันเลยนะคะ เห็นป่ะจ้า จังใด เลยมุมกล้องหรือเปล่า บ่เลยดอกวะเนาะ มืดฝนค่ะพี่น้อง ภาวนาให้ฝนตก แจ่วบองของเรานี่เลยค่ะทุกคน เฮ็ดเองนะจ้าพี่น้อง พู้นน่ะ แซ่บจี๊ดจ๊าดนะคะ หูอื้อไปเลยเด้อพี่น้อง รถไฟออกหูปุ้นๆ ได้น่ะ ยอดผักบุ้งเขา ยอดฟักทองค่ะทุกคน ปลานิลใหญ่จ้ะพี่น้อง พู้นน่ะ ไว้ ตัวใหญ่มาก ตัวละโลนะคะทุกคน ข้าวก็ฮ้อน ต้มยำปลานิลก็ร้อน แจ่วบองก็สุดยอด ไปพร้อมกันเบิดค่ะพี่น้อง ทั้งน้ำหูน้ำตา ยอดผักงามๆ เห็ดสนุนค่ะ เห็ดหูหนูเด้อพี่น้อง เห็ดสนุนหรือเห็ดหูหนูนะคะ เน้นซดน้ำ ยอดอวบๆ กรอบหวาน มันแข้วหักแล้วบ่พี่น้อง มะเขือเทศหวานๆ ตุ้ยปลาร้าบองค่ะพี่น้อง อ้าย จวง โอ้ย มันคือส่วงวะดีแท้เนาะพี่น้องเอ้ย ง่วงๆ อยู่จ้ะ ฮ้อน ฮ้อน เผ็ด ไปพร้อมกัน บ่ไหว มันฮ้อน เอ้า ฝนนี่ตก เจาะหัวมาเลยค่ะ เป็นสีจืดๆ เนาะจ้ะ ต้มยำ ลมเย็นมาแล้วค่ะ ลมฝนมาแล้ว ลมเย็นเซๆ มาแล้วจ้า น่าจะตกช่วงบ่ายๆ เพิ่มน้ำลงไปอีกค่ะทุกคน มักซดน้ำจ้า ต้มปลา คางรั่ว <laughs> คางรั่วอีกแล้วค่ะ ลูกน้องฮ้อนละ นัวมาก ทั้งแซ่บทั้งฮ้อน ว้าย ตรงช่วงท้องมันค่ะพี่น้อง จะเป็นมันๆ หอม จั่งใดมาไห้เนาะข่อยมาเนี่ย ทั้งกินทั้งไห้ มันฮ้อนหลาย แซ่บ แซ่บคัก เล็มหัวให้เบิดก่อนเนาะ กินหัวให้หมดก่อน เสียดาย ขนาดไปอยู่ในบ้าน แมงวันยังตามมาเด้อพี่น้อง เอ้ย มันดังดีครับ มันจะกินไว กลิ่นคาวปลามันตามมาเลย เอาละจ้ะพี่น้อง อิ่มแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตามรัตจ๋าพาแซ่บ Channel นะคะ ฝากเพื่อนๆคนที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้รัตด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สนับสนุนรัตด้วยนะทุกคน โฆษณาเข้าก็อย่ากดข้ามนะทุกคนนะ เสี้ยววิ ทนดูนิดนึงค่าขนมนะคะ เอ็นดูด้วยนะคะทุกคน ช่องเล็กๆ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ่แม่นเสียงอึ่งยางติพี่น้อง